ฮัลโหลค่ะพ่อ
เออ มีอะไรด่วนหรือเปล่าลูก
ตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหนคะพลอยจะไปหา
เฮ้ย พ่อกลับมาห้วยจระเข้แล้วลูก
อ้าวทำไมกลับไปไม่บอกพลอยก่อนเลยอะ
เอ้า พ่อก็บอกแล้วไงว่าพ่อมีงานด่วนพอเสร็จงานปุ๊บเนี่ยพ่อก็กลับมาที่บ้านเลย นี่ลูกกำลังจะโทรมาต่อว่าพ่อใช่ไหมว่าพ่อคะพ่อมากรุงเทพทำไมพ่อไม่เอาทองมาใส่ตู้เซฟเองใช่ไหมลูก
โอเคค่ะพลอยไม่บ่นแล้วก็ได้
โอเคโอเคโอเคแล้วก็เจอกันที่บ้านแล้วกันนะลูกนะ
โอเคค่ะพ่อ
อืม สองคันใช่ไหม อืมแล้วเจอกันที่ปั๊ม
เวท เวทหยุดหยุด หยุด หยุด เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าทำผม ผมยอมนะ ผมไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่อง แล้วหนีทำไม
ผมกลัวโดนเก็บ
ฉันจะกันไว้ให้นายเป็นพยาน ถ้านายให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ผมไม่รู้เรื่องอะไร นายสั่งมา ผมก็ทำไปตามที่นายสั่ง
งั้นนายก็บอกเท่าที่นายรู้ ว่านายคนที่สั่งเป็นใคร แล้วมันสั่งว่ายังไง แล้ววันนั้นนายต้องไปส่งยาที่ไหนอีก
ผม
หัวหน้าฉันจะคุ้มครองนายเอง ขอให้นายไว้ใจฉัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ